ปืนเซียอยู่ได้ เอ็ม โฟร์ เนี่ย โอ้โหโอ้โหเก็บสี่โอ้โหตึง เอ็ม โฟร์ ไอ้สัตว์โคตรริม
โคตรตึงเลย
โอ้โหมึงเยอะมึงเอาอะไรมาสู้วะตะวันไอ้เหี้ยคนละมึงกับกูคนละชั้นไอ้เหี้ย ตา
เกิดดี
กูเป็นแอสซอลเพื่อน
ขอร้องแหละ
เนี่ยขอยัดกูขอยัดโชว์ตึงตอนนี้ขอยัดโชว์ตึงโอ๊ยเก็บหมดพกต่อโอ๊ย
ไป
หายหายไป ไปไหนครับไปไหนครับโอ้โห
แต่กูเอ็มเอฟโฟนัมเบอร์วันเองอะ
โม้ชิบหายเลยมึงเนี่ย
เหรอปะ เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วอยู่ข้างหน้ามึง
ตาย อือหือ แกโคตรตึงโคตรเก่งโคตรตึงไอ้เหี้ยโอ้โหใส่กินได้ยิงคมขึ้น เดี๋ยวเพื่อน ตายอีกแล้วเพื่อนโอ้โหคมจัด
ไป โดนกูมันโดนกูมันโดนกู
โอ้ย สามสิบสี่บาทลดจากสามร้อยแปดสิบหก เหลือเวลาอีกเจ็ดสิบวันลด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห skin เอ็ม โฟร์ ไอ้ปืนเบต้าเลยเนี่ยว่าอุ้ย skin สวยอุ้ยสีม่วงสวยว่ะอุ้ยเรื่องแสงได้ด้วย เราต้องจัดแล้วมาต้องจัดแล้ว ตอนนี้เราก็เติมแบบที่เรียบร้อยละแป๊บหนึ่งนะมีอยู่ตรงไหนนะตรงนี้เนาะนี่ skin สวยมากจัดเลย ซื้อเลยอ่ะสามสิบสี่ สามสิบสี่บาทเท่านั้นนะก็จัดไปเลยครับ ต้ม เอากดซื้อไปละอ๋ออ๋อโหลดอยู่อ๋ออ๋อโหลดอยู่อ๋อ อ่ะนะอนุญาต ไป ทำไมมันกระตุกอยู่วะเออได้แล้ว skin ปืนก็ประมาณนี้พี่แบบพี่แต่งเนาะก็อยู่ที่อ่า control ที่เจ็ดสิบเจ็ดก็แล้วก็อ่า stability เนี่ยหกสิบสี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่แต่งให้ดีกว่านี้ก็สามารถดัดแปลงได้หรือใครอยากเอาก็เดี๋ยวพี่ save ไว้ให้นะเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับผม โค้ดก็อยู่ตรง layout เนาะ import นี่ตรงนี้โค้ดสลับนะเอาไปดัดแปลงได้นะครับผมอ่ามาดูตอนยิงกันบ้างนะตอนยิงก็ประมาณนี้อ่าตรงๆนิ่งๆแบบนี้เลยนะสำหรับ เอ็ม โฟร์ ของเรานี้ นิ่งมากผมว่าโคตรนิ่งอ่ะนิ่งจัดๆอ่ะดูดิ นิ่งมาก โคตรนิ่งอ่ะ หืม แต่ละโคตรนิ่งขนาดนี้เนี่ยก็นี่ประมาณแต่แต่ข้อเสียคืออย่าซูมช้าไปนิดนึงนะฮะก็สำหรับพี่ใส่ท้ายนี้เพราะว่าพี่ต้องการให้แบบ handling มันเยอะขึ้นเพราะนี่มันบวกมันไม่ลบ handling ไงแต่เนี้ยอันนี้คือบวก control เยอะก็จริงนะระบบ stability ด้วยแต่ มันลด handling ลดลงสี่อ่ะพี่ขอใช้นี้แล้วกันหรือใครที่แต่งดีกว่านี้ก็แต่งได้นะดัดแปลงได้นะเรามาดู skin ปืนกัน skin เติมเรานี่แหละโอ้โหสวยจัด อ๋อม่วงๆแบบนี้ดูนะ อือหือสวยมากชอบว่ะ โคตรดีใครๆก็จัดกันได้นะสามสิบสี่บาทอือหือเดี๋ยวไปดูว่าในเกมเนี่ยพี่จะโหดแค่ไหนนะเนี่ยสำหรับปืนนะโอ้โหตรงมาก ร้าน Dzeed Shop นะผมมีไก่เพชรราคาถูกนะฮะ มีในเรื่องของ Adventure Anime Defender และ Anime Vanguard นะครับผม และรับกด game pass ทั้ง สาม map เลยนะฮะ ราคาถูกมากๆ และยังมีบริการเติม Robux แท้ rate ดีนะครับ และสำคัญเนี่ยยังมีโค้ดแจกด้วยนะครับผม ใครที่สนใจสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ไอ้ skin เอ็ม โฟร์ อ่ะที่สามสิบ สามสิบสี่บาทถูกๆอ่ะ
เออมึงเอ้าไม่มึงยังไม่จัดเหรอ
จัดแล้วมันรู้สึกว่ากูทัวปืนมันนิ่งขึ้นนะเห็นปะมันกูเก่งขึ้นอ่ะ
โอ้
เล่น เอ็ม โฟร์ แล้ว
มึงว่าโนไหมไอ้
เออใครแบบเอากูลงอ่ะตอนนี้กูบอกเลยมีมีสิบใจสิบอ่ะมาร้อยตาร้อยกูบอกเลย เอ็ม โฟร์ กูอ่ะ
อ๋อ โนไอ้ควาย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาคนไม่เจอเลย เฮ้ย อยู่ไหนวะ
อยากได้อันเนี้ยสุดจีนอ่ะเอาเป็นโฟสุดจีนอ่ะเออ
โอ้โหนิ่งจัดโอ้ยิงเหมือนมันนิ่งอ่ะเหี้ยนิ่งขึ้นอ่ะ
ขึ้นใน
มันนิ่งขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนกูบอกเลย มึงเปลี่ยนเป็น skin นี้เถอะกูบอกเลย
ไม่เอากูชอบสกินนี้อันนี้นิ่งกว่า
skin นี้ มันนิ่งเนี่ยมึงใส่ skin แล้วมันเหมือนกูเล่นเก่งขึ้นอ่ะมึงจะเล่นเก่งขึ้นละ
มึงปัญญาอ่อนแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีผลไม่สว่าง
<laughs> มีเหี้ยมัน damage ปืนแรงขึ้นอ่ะบวกอย่างละสามอ่ะเฮ้ยคุณว่า ซี ไอ เหี้ย damage อ่ะ ซี ไอ damage ยี่สิบหกไงอันนี้มันบวกมาห้าเพื่อนจาก damage ยี่สิบเอ็ดอ่ะปืนนะ เป็น
โนแหละ
ปืนเซียนอยู่แล้ว เอ็ม โฟร์ เนี่ย โอ้โหโอ้โหเก็บสี่โอ้โหตึง Oh my god ว้าว เอ็ม โฟร์ ไอ้สัตว์โคตรนิ่ม
ก็ตึงเลย
โอ้โหเก็บได้อีกแล้ว เพื่อนโอ้ยมันไม่ตายเฮียกระสุนหมดก่อนถ้ากระสุนไม่หมดมันตายแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
เลย
เออ ตอนนี้ไม่เอาใครไม่ใครเอากูลงแล้วนอกจากลิฟต์อะตอนนี้อะบอกเลย
<laughs>
ไอ้เฮียมันอยู่ไหนวะ
ไม่เหมือนแทนมึงว่ะ
ไปแล้วจ้า วิ่งช้าครับช้าอย่างเดียวบวกกันเยอะนะเพื่อน ไปแล้ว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 
แต่ เอ็ม โฟร์ กูอันโนหนึ่งนะเว้ย
อยู่เหนือหนึ่งมึงอะก็คือกูอะ
อะไรยาอ่อนโง่
โอ้โห มึงเนี่ยมึงเอาอะไรมาสู้กับตะวันไอ้เหี้ยคนละมันมึงกับกูคนละชั้นไอ้เหี้ย ตายโอ้โหไอ้ฟูแบบนิ่งจัดใส่ skin นะ ไอ้เหี้ย
กากินกากินเหรอเพื่อนกากิน
อืม
ใครไม่ขับรถอย่างนี้วะไอ้เหี้ยห่วย ถ้าเกิดดี
กูเป็นแอสซอลเพื่อน
ขอร้องแหละ
เนี่ยขอยัดกูขอยัดโชว์ตึงตอนนี้ขอยัดโชว์ตึงโอ๊ยเก็บหมดพกต่อโอ๊ย
มันตายกู
โอ้ยเหี้ยนี่
ไป
ใครหายไป ไปไหนครับไปไหนครับโอ้โหตึงจัดไอ้เหี้ยไอ้ฟูกูโหดจังวะกูคิวร้อยคิวได้เลยวันเนี้ย เพื่อนวันนี้ร้อยคิวเพื่อน
เอาดิจัดไป
โอ้โหเป็นล้านโอ้โหตรงนี้เป็นล้าน เห็นกู mark ป่ะไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยตายชัวร์
มันมีตายเกิดมั้งอะตรงข้างหน้าไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งโผล่มาสามตัวไอ้เหี้ย
มึงตั้งดิมึงตั้งดิไอ้
ตั้งไรไม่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 กูแอสเซาเพื่อนแอสเซากูแอสเซาทั้งใจเราเนี่ย
แต่กู เอ็ม เอฟ โฟ number one เองอะ
ว้าย โม้ชิบหายเลยมึงเนี่ย
เหรอวะ เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วอยู่ข้างหน้ามึง
ตาย อือหือ พี่ไอ้โคตรตึงโคตรเก่งโคตรตึงไอ้เหี้ยโอ้โหใส่กินแล้วยิงคมขึ้น ไอ้เหี้ย ขออนุญาตอวยหน่อยละกัน
skin อะไรแค่สามสิบบาทแล้ว skin สองพันมันจะตึงขนาดไหนวะเพื่อน
โอ้โหกูยิงหัวทุกเม็ดอ่ะเพื่อนถ้าสองพันนะไอ้เหี้ยมึงมึงกดยิงเฉยก็ตายอ่ะไม่ต้องซูมอ่ะกูบอกเลยยิงเม็ดเดียวเข้าหัวไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงมันอ่อนอะไรไอ้โง่เอ้ย
เพื่อนเอ้ย กูไปแล้วจ้ากูบุกฐานใหญ่เลยเพื่อนโอ้ยแตกระเบิดกูเฉย เฮ้ยมันกูเฮ้ยมันโผล่ขาออกมาตายนะโผล่ขาก็ตายนะ ไอ้เหี้ย
สวยเพื่อน
โผล่ตีก็ตายนะกดนอนอ่ะ
ลำไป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 ดูกูขอลำไป
ไปเลยไปเลยไปแล้วจ้าโอ้ ไอ้เหี้ยมันมันลุมเมื่อกี้นะไม่ลุมกูชนะแล้วตะกี้นะโอ้โหมันลุมกูเฉย
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้ ไอ้เหี้ยมันมันลุมเมื่อกี้นะไม่ลุมกูชนะแล้วตะกี้นะโอ้โห มันลุมกูเฉย ไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้ ไอ้เหี้ยมันมันลุมเมื่อกี้นะไม่ลุมกูชนะแล้วตะกี้นะโอ้โห มันลุมกูเฉย
มันคิดว่ามันจะมา
หมอ หมอชุบหน่อยหมอ หมอชุบ
ไอ้ตรงกูตรงกูตรงกูเต็มเลย
อม
ตรงกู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 
หมอชุบได้ปะใช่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  ปาระเบิดคนก่อนไอ้เหี้ยเยอะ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 โอ้กระสุนหมดกูเล่นจนกระสุนหมด เติมกระสุนหน่อยได้วะ
อยู่เฉยดิไอ้กูมาละ
ตาย โอ้โหกูตึงจัด รอบนี้กูมาว่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
อยู่ข้างหน้ากูเลย
ข้างหน้าเยอะมากกูยิงกูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้ว อยู่ไหนวะ บุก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 ได้ได้ได้ยิงได้ยิงแล้วโอ้ยเกมเร็วจัดเกมนี้เกมเร็วจัด
กูยืนแล้วเนี่ยมานี่มานี่มานี่ต่อดีกูต่อดี
ไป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 บุกไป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 
เอาหมอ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  หมอทำอะไรวะ
โอ้ย ยิงไม่ทะลุเลยเหรอวะ โอ้โห เอ็ม โฟร์ นิ่งมาก
รู้สึกว่าตอนนี้มันอ่อนๆปะ
กูเล่นเก่งไอ้เหี้ย รอบนี้ เข้าไปดิเออเฮ้ยกูเก่งมากอ่ะวันนี้กู
ไอ้มึงมโนอะไรวะไอ้เอ้ย
รอบนี้กูหยิบ เอ็ม โฟร์ ไปเพื่อนรอบนี้กูหยิบ เอ็ม โฟร์ ปุ๊บกูเก่งเลยอ่ะ
อะไรคือไม่หยิบเป็นโฟมก่อน
กู กูเก็บสี่เก็บห้าตะกี้เนี่ยเพื่อน
แต่ไปเพื่อนขอขอทุกตาได้ปะ
ไปเพื่อนเนี่ยนะโอ้โหกูยิงโคตรโหดอ่ะ
กูขอแบบตึงๆอย่างนี้ทุกตานะ
ได้เพื่อนตายอีกแล้วเพื่อนโอ้โหคมจัด
ไป มันโดนกูมันโดนกูมันโดนกู
ไม่ใครเอากูลงอ่ะเกมเนี่ย
มวนแม่งยิงกู
บักเขียบไปบักเขียบไปบักเขียบโดนบักเขียบกูดิ อืม โอ้โห
ข้างหลังสัตว์
ไปแล้วจ้า
ไอ้ข้างๆมึงอ่ะข้างหน้ามึงอ่ะ
โอ้เห็นละกูโอ้โหกูว่าศพไอ้เหี้ยดูไกลๆไม่เห็นเลย
อยู่เฉยดิไอ้อยู่เฉยดิ
กูเข้ามาแล้วเพื่อนเขาถามมาแล้วรีบเกิดรีบเกิดกูอยู่เฉยเลย
วะ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อุ้ย มันมันปามันปาไฟเข้ามามันปาไฟเข้ามา ยึดซีได้ยึดซีได้ยังไงยึดให้ได้
ไม่เอ้ยสวยเราเราเรายึดได้เรายึดได้
โอ้ย โดนสตันโดนสตันโดนสตันโอ้ยชนะนะเนี่ยเฮ้ยเกมมันชนะเร็วจังวะ
นะ
ชนะเร็วเกินไปไหมเนี่ย
ก็บอกว่ามันโง่มันโง่มันมันโง่มันโง่
รอบนี้กูตึงอ่ะ วันยิงไปนี่เพื่อนโอ้โหโดนตาย อะไรเนี่ย
เออมันจู๊กูดิ สวยหมอ
ตายซะไอ้เหี้ย
ยูโซมัส
เพื่อนเล่นอะไรเนี่ยโอ้ไปตายอะไรไปตายวะ เฮ้ยซ้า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 ย
ยูโซมัสที่มาได้จุ๊บจุ๊บ
โอ้กูไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย ตาย
เสียงอยู่ขวา ไป
ไหน เย็ด เพื่อนดันไปเพื่อนดันไปดันไปเพื่อน ว่ามึงกลัวอะไรเนี่ยมึงกลัวอะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเลือดไม่เต็ม เลือดกูไม่เต็มไม่เออ
โอ้ย
ไออะไรไออะไร
โอ้โห ร้านกู
ร้านอะไรหัวแตกร้านอะไร
โอ้ร้าน
ที่หัวหัวสีทองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หัวสีทองไอ้
มาทองอะไรยิงมันให้ได้มึงอ่ะ ตอนอย่าล้านดิ
ร้านอะไรวะ
เนี่ยตอนนั้นกูเล็งมันตั้งนานเลยสัส เพื่อนโอ้เพื่อนแยกกูอีกแล้วเพื่อนข้างหน้ากูขอเพื่อนข้างหน้ากูขอสวย <laughs> โอ้ออกออกนอกโซนสัตว์ไปไกลไม่ได้เฮ้ย ได้แค่นี้ป่ะ
หิวอะไรอ่ะ
โอ้โห เพื่อนกูล้มเพื่อนชุบกูดิ
เหี้ย
เพื่อนมาชุบกูดิเพื่อน
มีหมอเพื่อน
เพื่อนกลับมาชุบกูดิเพื่อน
มีหมอมึงตายเถอะ
มา
ลม
โอ้ โง่อีกแล้ว
ชุบควยอะไรวะไอ้
<laughs> โคตรจัดเลย
เหี้ยนี่ตัวถ่วงจริงๆเลยสัตว์บอกชุบเนี่ย
มึงกระถ่วงไอ้เหี้ย
ตายเลย กูเอาอ้อมให้
โอ้ยยิงกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยยิงกูเหมือนโปรเลยสัตว์อยู่ไหนอ่ะ กูยังไม่เห็นตัวแม่งเลยสัตว์ยิงกูละ นี่ยิงโหดจังวะ มาเข้าตรงกลางอย่างเดียว ตาย เวียไปเวียไป อย่าวันอย่าวันอย่ากลัว โอ้โหมันนอนยิงไอ้เหี้ยเอ้ยนอนยิงชิวเลยอ่ะไอ้เนี่ย กูก็หาอยู่ ยึดซีสองแล้วเพื่อนเพื่อนไปซีหนึ่งเลยเพื่อน โอ้ยเฮียนี่ก็ลาดแต่กูแล้วพวกเฮียเนี่ย นี่ตายสองโอ้ยเฮียกูคิดตัวหนึ่งที่เหลือแม่งลาดกูสองตัวโอ้กูตายเลย แม่เออ
เอาใหม่ดีวะเพื่อนเหมือนเหมือนเหมือนเออกันเล่นอ่ะ
กู assist ไปห้าสิบอะมึงคิดเอากูโดนลาดอะ
ตั้งเกิดดิตั้งเกิดดิตั้งเกิดก็ได้วะ
โอ้ใครตั้งเกิดโคตรไก่เฮีย
สวยอันนั้นอ่ะ
ชนะชิวชิวเวเลเอเซ โอ้ยอยู่ไหนวะ ตายรอยหลังกูเหรอ กูบอกเลยโอ้ยเฮียไม่ตายเอ้ยนี่โปจัด
เฮ้ยมึงกันทีสองดิโอ้ทีมกู
โอ้ยโอ้ยเฮียมันอยู่ข้างล่างเอามันนอนอยู่ไอ้เฮียมองไม่เห็นโอ้ อยู่ไหนวะไอ้เฮีย
ตายตายตาย มึงเข้ามาหาตีมเลยสวย
โอ้โดนลาดอีกแล้ว โอ้ มึงจะลาดกูยังหนาไว้พวกเฮียเนี่ยหลายรอบแล้วสัตว์
ตั้งเกิดให้แล้วเนี่ยเพื่อนมึงว่ากูแบกแค่ไหนอ่ะ
ชนะโอ้โหโคตรแบก พี่ไอ้โคตรตึง ไอ้เหี้ย
ไอ้มันคือเกี้ยเหรอ
กูบอกเลยอ่ะกูยิงคมจัดเกมเนี้ยเก็บสี่เก็บห้า
เกมเดียวใช่ไหมที่คมอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเอ้ยกู assist ไปต้องห้าสิบสามตัว
กูเห็นเกมที่มันเป็นอะไรไม่ท้อด้วย
โอ้โหมึงดู assist เยอะสุดในทีมอ่ะมึงคิดเอาอ่ะ assist เยอะสุดในทีมอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับปืน เอ็ม โฟร์ นะฮะบอกว่าปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยเป็นปืน meta ในยุคปัจจุบันเลยนะครับผมสำหรับ skin นี้ สามสิบสี่ บาทบอกว่าถูกมากๆสามารถซื้อใส่ได้มันสวยมันเท่มากสีม่วงชอบมากนะฮะแล้วก็ใครที่เอาเซตของพี่ไปเล่นแล้วคอมเมนต์บอกว่าโอ้พี่ครับเซตมันดีจริงอะไรแบบเนี้ยหรือแบบพี่ครับรีวิวปืนนี้หน่อยทำคลิปปืนอันนี้หน่อยได้เลยนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยบ๊ายบาย